ครับ วันนี้ผมจะมาทำซุปมะเขือครับ แล้วก็ใส่พริกกับหอมกระเทียมคั่วลงไปเลยครับ แล้วเราก็มาตำกันเลยครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ ไม่ต้องละเอียดก็ได้ครับ
ทำค่อยๆนะครับ ระวังมันเข้าตานะ
ครับ
ละเอียดดีหรือยัง
ละเอียดดีแล้วครับ
เสร็จละเอียดแล้วก็ใส่มะเขือลงไป
พอละเอียดแล้วเราก็ใส่มะเขือแล้วเราก็ตำมะเขือใส่กับพริกเลยครับ มะเขือก็เป็นมะเขือที่ต้มสุกแล้วนะครับ เปลี่ยนแขนด้วยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมือ
โอเคครับ
โอ้จับดีๆนะลูก เออ
จับให้มันทำมาทำแม่งแน่วะตีเอาครับใส่ปลาทูลงไป
เอาอ่านเขามีหยังกันบ่อ่ะเอ๊ะว่าผ่านอะไรคือว่าอยู่ข้างรถเอ๊ะเขามีหยังกันบ่เอ๊ะเขามีหยังกันเอ้ย
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับพี่นัท
เครื่องปรุงมีผงชูรส แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็ต้นหอมครับ อันนี้น้ำอะไร
น้ำปลาร้าต้มสุกครับ
อันนี้น้ำปลาร้าต้มสุกครับ ตำเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่
ก็ปรุงได้เลยครับ
ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปครับ แล้วเราก็ตำแล้วก็ใส่ผงชูรสก็ได้นะครับ
อ่า
ใครไม่ชอบผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับใส่น้ำปลาร้าครับ แล้วก็ตำ
ใส่ผักชีลงไปเลย
อืม แล้วก็ตำเลยครับ แล้วเราก็มาชิม อืมอร่อยแล้ว แล้วก็ไปเอาจานกันเลยครับ ทำเสร็จแล้วเราก็มากินกันเลยครับ อร่อยมากเลยครับ
เลย คุยคำใหญ่ๆก็ได้
อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม อ่านออกไป นี่ครับคำโตๆ แล้วเราก็จบคลิปไว้
อืมอืมเคี้ยวหมดปากก่อน
เดี๋ยวขอตัวไปกินน้ำแป๊บนึงครับ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ